สวัสดีค่ะ เทวิกาเรียกทรัพย์นะคะ วันนี้ขอเช็คพลังงานดวงนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนะเดือนมิถุนายนนะคะ ในระหว่างวันที่ 5 นะคะ ถึงวันที่ 16 นะคะเนาะดวงของคุณนะคะ เป็นไปในทิศทางไหนบ้างนะคะ นะ มาดูกันสิ ขอดูดวงของคุณนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ดวงของคุณเนาะ ดูกันสิว่า การเงินการงานความรักชาวราศีพิจิกเป็นไงบ้างคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆเนาะ นี่คือพลังงานดวงของคุณนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาเลย ช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนะคะ งานจะเยอะจะเหนื่อยโอจะเยอะนะคะ งานธุรกิจธุรการหรือการจะ ทำธุรกิจมีเกณฑ์การที่จะขยับขยายนะคะ เริ่มต้นการขยายสาขานะคะ การเรียนรู้เอง การทำเอง เจ็บเอง ลุยเอง นักเลงพอในช่วงนี้จะเหนื่อยหน่อยนะคะ กว่าที่คุณจะได้เป็นธุรกิจของตัวเองนะคะ แน่นอนคุณจะต้องเหนื่อยอยู่แล้ว ช่วงนี้นะคะ แบกทุกสิ่งทุกอย่าง แบกภาระ แบกหน้าที่ แบกหนี้สินนะคะ ในช่วงนี้นะ รู้เลยว่าคุณเหนื่อยมากนะคะ เหนื่อยแล้วเป็นยังไงต่อเนาะนะคะ เหนื่อยแล้วเป็นยังไงต่อ เหนื่อยแล้วก็ยังเหนื่อยอีกนะคะ ในช่วงนี้โอก็จะเยอะหน่อยนะคะ จะเยอะเลยนะ จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นเสาหลักของบ้านจริงๆนะ สงสารมากเลยนะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยนะคะ ช่วงนี้งานจะเหนื่อยจะหนักนะ จะต้องมีเกณฑ์การที่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆ โอ้นะคะ แต่ก็มีข่าวดีไพ่ The World ขึ้นนะ ก็มีข่าวดีให้กับชาวพิจิกนะคะว่าคุณยิ่งแก่ยิ่งรวยนะคะ ชาวพิจิกนะ อยากจะบอกว่าต้นเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะสบายในบั้นปลายนะคะ งานที่ทำธุรกิจที่คุณเริ่มทำนะคะ จะเห็นกำไร จะเห็นผลผลิต จะมีเงินมีทรัพย์นะคะ บอกเลยว่ายิ่งแก่ยิ่งรวยจริงๆ ยิ่งทำเยอะก็จะยิ่งรวยมากนะคะ ในช่วงนี้นะ สิ่งที่ทำอยู่ จะประสบความสำเร็จเลยนะคะ ยินดีด้วย คุณเป็นเสาหลักของบ้านน่ะนะคะ ในช่วงนี้บอกเลยว่าคุณไม่ได้ตัวคนเดียวนะ คุณเลี้ยงทุกคนคุณใจดีมากเลยนะ เป็นพ่อเป็นแม่ชอบเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง ในช่วงนี้นะคะ คุณจะมีบริวารเยอะนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์นะคะ มองการขยับขยายการเติบโตของคุณนะคะ อยากเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ อยากเริ่มทำอะไรแล้วนะคะ รู้สึกว่าอายุมันก็เริ่มเยอะขึ้นทุกวันแล้วในช่วงนี้นะ มีเกณฑ์การเริ่มทำอะไรใหม่ๆ และก็การลงทุนเกิดขึ้นนะคะ บอกเลยจะมีการลงทุนเกิดขึ้นขอดูอีกซิว่าดวงเป็นไงบ้าง ถึงในช่วงนี้จะมีการขัดแย้งอยู่นะคะ จะมีการขัดแย้งกับคนรักคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานอยู่ก็แล้วแต่งานในช่วงนี้จะมีปัญหานะคะ มีเกณฑ์การจะทำธุรกิจใหม่ๆหรือทำอะไรใหม่ๆมีการขยับขยายอยากไปอยากเริ่มอยากทำนะจะได้ทำนะคะจะได้ทำนะช่วงแรกอาจจะมีการขัดแย้งกับคนรอบข้างนะคะปรึกษาใครไม่ได้นะในช่วงนี้นะคะแต่สรุปแล้วนะเขาก็ต้องยอมฟังคุณอยู่ดีนะชาวพิจิกจ๋าคุณไม่ต้องกลัวเลยนะคะเพราะคุณยังเป็น number one ยังเป็น the one ของทุกคนนะคะเป็น the one นะเป็น the back นะคะของที่บ้านนะคะช่วงนี้บอกเลยสิ่งที่คุณทำที่คุณเหนื่อยที่คุณหนักนะคะมันจะไม่สูญเปล่าทำไปเลยนะคะเพราะว่าผลผลิตของคุณมันจะงอกงามนะคะมันจะตอบแทนคุณอย่างสมน้ำสมเนื้อนะคะคนที่บ้านคนรักคู่รักนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของคุณจะอุดมสมบูรณ์จะรวยมั่งคั่งได้นะในต้นเดือนนี้ถือว่าเป็นข่าวดีเป็นเกณฑ์การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่คุณยังไม่ได้ทำนะคะยินดีด้วยนะคะชีวิตคุณนะจะประสบพบเจอแต่ความสำเร็จนะคะชาวพิจิกเนี่ยจะเป็นคนที่ลำบากตั้งแต่เด็กนะคะ ยิ่งแก่ยิ่งรวยนะคะยิ่งแก่ยิ่งมีทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองหาเองเจ็บเองนักเลงพอนะเป็นธุรกิจของตัวเองในอนาคตแน่นอนบอกเลยต้นเดือนนะคะกลางเดือนนี้นะมีสิ่งดีข่าวดีเกิดขึ้นกิจการงานใหม่รอฟังผลข่าวดีจ้า